ครับวันนี้ผมกับนนท์อยู่ที่สนามเทนนิสอัลพาย
สวัสดีครับ เอาพาย
นะเราไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่นี่มานานแล้ว
ครับผม
วันนี้พอดี มีน้องใหม่มานะอยู่ทางเนี้ย เครื่องขึ้นเอ็นอยู่นะครับชื่ออัปเปอร์นะครับอัปเปอร์เพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย
สวัสดีครับ
มีประสบการณ์ทำงานขึ้นเอ็นที่เทนนิสอะไรวะ Tennis Only ใช่ไหม
ออลลี่
อ่าหนึ่งปีเต็มตอนนี้ก็มาช่วยที่อัลพายนะครับแล้วก็บางวันก็จะไปช่วยที่โนอาด้วยทีนี้วันนี้คอนเทนต์เราจะเป็นเรื่องของ ไม้เทนนิสหน้าร้อยหรือหน้าร้อยสองเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อกี้
ครับ
พอดีเอาไม้ไปลองมาเนอะแล้วเราก็คิดว่า
ครับผม
อาจจะมีคนที่อยากจะทำตามเราเนอะคือไม้หน้าร้อยในท้องตลาดมันก็มี
ครับ เยอะ
หลายรุ่นเออแล้วก็ มันมันก็สูตรสำเร็จอะหน้าร้อยหนักสามร้อยใช่ไหม
ครับ ใช่
บางคนเขาก็จริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สเปคแบบนั้นก็ได้
ครับใช่
สู้เราเอาไม้เบามาถ่วง
มาถ่วง
ดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนนท์มีสามไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มก่อนเลยตัวแรกเป็น
ก็ จะมีเป็น Gravity นะครับ สองพันยี่สิบห้า Spec เอ็ม พี แอล
ครับ
นะครับแล้วก็ไม้ที่สองเป็น Radical Team
เอาไหม ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็น Radical Team สองพันยี่สิบห้า แล้วตัวสุดท้ายอันนี้นะครับจะเป็น Pro Stock Sinner
ครับ
TGT สามศูนย์หนึ่งจุดสี่
อ่ะเล่าให้ฟังก่อนตั้งแต่
ครับ
Gravity ตัวแรก
โอเคอ่ะเริ่มจาก Gravity ทู เอ้ยโทษทีนะครับ Gravity เอ็ม พี แอล นะครับตัวนี้นะครับโดยสเปคตอนแรกของมันนะครับจะอยู่ที่หน้าไม้หนึ่งร้อยนะครับน้ำหนักสองร้อยแปดสิบกรัมซึ่งมันเป็นไม้ที่อารมณ์ประมาณแบบนักกีฬานะฮะเยาวชนระดับประมาณอายุสิบขวบขึ้นไปนะฮะบางคนที่ตีเราชอบไม้ control เนี่ยเขาก็จะเลือกใช้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเวลาเขาแข่งขันบางทีมันไม่เพียงพอด้วยตัวมันเองมันยังต้องการมวลอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะทำ customize ไม้ประเภทนี้มันสามารถทำได้มากมายเลย
ครับ
สามารถทำให้หนักได้จนสามร้อย สามร้อยกว่าก็สามารถทำได้
อ่ะ แล้วแล้วแล้วที่มาที่ไปทำไมนนท์ไม่ใช้เริ่มที่ไม้สามร้อยกรัม
ใช่ ก็ อ่าโดยส่วนตัวนะครับผมผมลองเทียบการตีตัวนี้นะครับกับตัวที่เป็นตัว Gravity เอ็ม พี ซึ่งจริงน้ำหนักในใจผมอะผมอยากได้ไม้ประมาณสามร้อยกรัม
อืม
นะครับโดยที่ grip นะครับข้างในเนี่ยที่เป็นตัว replacement ผมอยากได้เป็น grip หนัง
อืม
นะครับซึ่งถ้าผมเอาตัว เอ็ม พี มาติด grip หนังน้ำหนักมันจะจะขึ้นไปประมาณสามร้อยห้าแล้วซึ่งมันเกินจากที่ผมต้องการ
อ่าโอเค
ใช่
อ่ะตัวต่อมา
ครับส่วนตัวต่อมาเจ้า Radical Team นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือน้ำหนักสองร้อยแปดสิบเท่ากับ Gravity เอ็ม พี แอล เลยนะครับแต่หน้าไม้จะใหญ่กว่าเฟรมหนากว่า นะครับซึ่งตัวนี้ตัวเดิมๆของมันเนี่ยจะค่อนข้างตีง่ายสำหรับแบบผู้เด็กหรือผู้หญิงอะไรเงี้ยก็จะหยิบไปตีที่ชอบไม้ control ก็จะตีง่ายๆเพราะคอมันจะดีดๆเด้งๆหน่อยแต่ถ้าสำหรับผู้ชายนะครับที่ แบบว่าเฮ้ยฉันอยากตี Radical แต่หน้า เก้าสิบแปด มันเล็กไปนะครับ ตัว สองร้อยแปดสิบ เนี้ยไม่พอแน่ๆ
อืม
นะครับ ก็เลยเอามาทำการ customize มันให้น้ำหนัก สามร้อย กรัม เท่ากับตัว เอ็ม พี
แล้วหลักๆเนี่ยนนท์ใช้ไม้ตัวนี้เอาไว้
หลักๆ ใช่ไหมครับ อย่างอันเนี้ยผมเอาไว้เอาไว้น็อกกับลูกศิษย์เอาไว้ตีชิวๆได้สบาย เพราะว่า power level มันค่อนข้างค่อนข้างสูง แล้วบอลมันค่อนข้างออก
อ่า
flat
ในขณะที่ Gravity เอาไว้ทำอะไร
Gravity อันนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ ผมสอนก็ได้ หรือว่าเอาไว้ตีตีแบบตีก๊วนตีเอาไปแข่งเอาไปอะไรเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าหน้าไม้มันนิ่งพอ
อ่า โอเค
ใช่ครับ
อ่า แล้วสุดท้าย
ครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้อันนี้ top top สุดเลยนะฮะก็คือเป็น Pro Stock นะครับ ตัว TGT 301.4 ของ Sinner
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยหลักๆเลยถ้าสเปคเดิมๆที่มันมา ซึ่งมันเป็น Athlete Use เป็น Personal นะครับ มันก็จะมีสเปคที่ค่อนข้างจะหนักไปทางหัวเยอะนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้เป็นสไตล์ของผมละ ผมก็เลยจับรื้อปรับแต่งใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งผมรื้ออะไรออกไปหมดเนี่ย น้ำหนักมันก็ราวๆพวกเนี้ย
สองแปดศูนย์
มันเบาๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปเติมเติมเติมจนจนมันได้ประมาณ สามร้อย สามร้อยนิดๆสามร้อยกว่าๆครับ
อ่าฮะ โอเค คือจะดูยังไงว่ามันเป็น Pro Stock
ตัวนี้นะครับ
ที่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 เห็นเนี่ยคือตรง
อ่า ตรงคอไม้
ตรงคอไม้
นะครับ เห็นไหมเอ่ย
ฮะ
คอไม้ด้านใน
อ๋อมีสติกเกอร์อยู่ใช่ไหม
ใช่จะมีรหัสนักกีฬาซึ่งไป search หาก็ไม่เจอ
อ่า แล้วก็ตรงตรงนี้ใช่ไหมตรงที่เป็นรูร่วม
นะฮะ ใช่
อ่า
ใช่
เรียกว่าอะไรเป็น share hole นะครับ
แชร์โฮซึ่งตัวกราฟีน สามร้อยหกสิบ plus ตอนนั้นรู้สึกว่าโมเดลมันจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ
อ่า คือคือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มี share hole แล้ว แต่ว่า
ครับ
คนที่เป็นนักกีฬาเขาเขาชอบแบบเนี้ยเขาชอบแบบมี share hole
ใช่เขายังชอบโมเดลแบบนี้อยู่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นโมที่นักกีฬา เอ ที พี ดับเบิลยู ที เอ หลายๆ คนเขาก็เลือกใช้กัน
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง Head ก็ทำสีให้มันเป็นรุ่นปัจจุบัน
ใช่ ให้เป็นรุ่นปัจจุบัน
อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้หน้าร้อยพวกนี้ไปไปทดลองดูนะ
ใช่ ครับ
ด้วยเวลาอันสั้นมีไม่ถึง สิบ นาทีป่ะ นี่คือเนียนเสร็จยังเนี่ย
สิบกว่านาทีนะฮะ
<laughs> T-Fight สามร้อยหน้าร้อยนะครับ เราจะไปทดสอบกัน
<laughs>
สี่ ตัวเล่นๆ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปว่าโอเคตีแล้วเป็นยังไง
ใช่ ครับ
โอเคครับ
เหนื่อย
ทดสอบกัน <laughs> อย่างรวดเร็ว สิบ นาทีเพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้สนามต่อนะ
โอ้โห ครับ ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่า first impression ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน first impression เนี่ย เรามีทั้งหมด สี่ ไม้นะ มาทดสอบวันนี้ก็อันแรกเป็น
สี่ไม้ครับ
T ไฟ
T-Fight สามร้อย
สามร้อย หน้าร้อยนะแล้วก็แบบไม่ไม่
ครับ
custom อะไรเลยนะครับ เอ็นก็คล้ายๆกันนะ เส้นตั้งเป็น Mark สิบ แล้วก็เส้นนอนเป็น Zinc แล้วที่เหลือ
ครับ
Mark สิบ กับ
Mark สิบกับ Genesis New
กับ Genesis New อ่าโอเค
ครับ
T ไฟ Stable ตาม standard ของมันนะครับ
ใช่
แล้วก็บอลค่อนข้างจะ power น้อยกว่านะ
อ่าน้อยใช่
เนื่องจากเนื่องจากไปขึ้นสตึงเลย
อ่า
ห้าสิบ ปอนด์แต่ในขณะที่เหลือเนี่ยบอลพุ่งมากกว่านะครับอ่าทีนี้
ห้าสิบปอนด์ครับ ใช่ครับ
ก็โดยรวมนะผมว่าอันนี้เป็นไม้ที่แบบสารพัดประโยชน์อะ
อืมใช่
ถ้าถ้าเทียบกับ Head มันก็คือ Radical แต่ว่าเป็น Radical ที่หน้าร้อย
ครับ
แค่นั้นเองนะครับ frame ก็ไม่หนาไม่บางนะครับ แต่ว่า stable
ครับ all round
feeling เออ all round feel จะคล้ายๆกับ Blade นิดๆอ่ะไม่เออ
ครับ
Blade ผสมกับ Radical นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ความคล่องตัวสูง แล้วก็ให้
อืม
feel ที่ที่แน่นแล้วก็ stable นะครับเป็นเป็นเป็น signature ของเขานะฮะ
ใช่
โอเค แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือว่าไอ้ไม้ที่เหลือ สาม อันเนี้ยนะครับเอาเอาที่เป็น reference ก่อนเลยนะ
ครับ
ก็คือตัวตัวที่ตัวนี้เป็นเป็นรหัสอะไรวะ Head
TGT สามศูนย์หนึ่งจุดสี่
ไม่ใช่ จี เค เหรอ
TGT ถ้า จี ที เค คือไม้ธรรมดา
อ๋อเหรอ อันนี้คือ
อ่า
ที จี ทีสามศูนย์หนึ่งจุดสี่
T
ซึ่งเป็นโมเดียวกับที่
ใช่ Sinner
Sinner ใช้นะ
ครับ
ก็อันเนี้ยผ่านการ customize ด้วยแต่ว่าเป็น customize ที่ที่นนท์เขาเลือกของเขาเองนะคือมันมีตะกั่วอยู่ในหัวไม้
ครับ
แล้วก็มีตะกั่วอยู่ข้างไม้
หน้าไม้
แล้วก็ที่ด้ามก็จะมีซิลิโคน
ที่ดาม ใช่
มา grip หนังด้วยใช่ป่ะ
กิฟหนังไม้ไหมอันนี้ไม่มีกิฟหนังครับ
ไม่มีหนังอ่าโอเคนะครับ
ครับ
โดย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 รวมนะพี่ happy กับไม้นี้มากๆอ่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถือว่ามันเป็นไม้ที่แบบเออ custom มาได้ได้ลงตัวไม่หนัก
อืม
ไม่หนักเลยอ่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเป็นไม้ที่เชื่อว่าใครๆก็ตีได้นะครับ ถ้าเกิดมีไม้ speed เอ็ม พี มานน customize แบบนี้ได้ป่ะ
ถ้า Speed เอ็ม พี เอ่อถ้าเป็นตัว เอ็ม พี แอล ผมว่ามีลุ้น
อ่าโอเค
เพราะว่าน้ำหนักมันเบาอ่า
เอ้ย เอ็ม พี แอล หน้าอะไรหน้าร้อยป่ะ
หน้าร้อยใช่ครับน้ำหนักสองร้อยแปดสิบ
หน้าร้อยอ่า อ่าอ่าอ่าถ้าใครอยากอยากจะลอง
อ่า
custom แบบนั้นนะ แวะมาหานนท์นะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ไม้เนี่ยคือ reference นะ พี่ชอบแบบนี้นะครับ
ครับ
ไม้มัน flexible ในขณะเดียวกันมัน stable มากๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะไอ้ช็อตที่มันแบบตีแล้วมันไม่โดนกลางอ่ะ
อืมครับ
มันมี power แล้วมันเสือกไปตรงด้วย
ใช่
<laughs> เนี่ยนี่คือคือจุดเด่นเลย
ใช่
ก็คือว่าเป็นไม้ที่แบบ player เขาเขาดีไซน์มาแล้วแหละว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าในตำแหน่งที่เขาแบบต้องต้องต้องยืดสุดตัว ยืดสุดแขนอ่ะบอลมันต้องไปตรงบอลมันต้องไม่สะบัด
ครับ ใช่ที่ต้องใช่ที่เขาต้อง defense บอลมาแบบลึกๆอย่างเงี้ย
เออ ครับ
อ่า
ก็คือเป็นไม้ defense ที่ดีนะครับ แล้วก็บอลพุ่งมาก
ครับ ใช่
โดยที่น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะ รวมน้ำหนัก
ไม่เกินสามร้อยสิบ
ไม่เกิน สามร้อยสิบ กรัม แต่ไม่รู้สึกว่าหนักนะ
ใช่ ครับเพราะว่า balance ได้
พี่ตีแล้วพี่
balance หัวเบา
balance เท่าไหร่สามร้อย
เอ่อถ้า unstrung จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบต้น
สามร้อยก็ก็เทียบเท่ากับ Pro Staff อ่ะ
ๆอ่ะประมาณ Pro Staff เก้าเจ็ดสามหนึ่งห้า
อ่าโอเคโอเคนะครับ
อ่า
ให้นนท์มา customize ได้ ถ้าเกิดว่ามี เอ็ม พี แอล นะ
ครับ
หรือว่าใครอยากจะซื้อ
คือทำออกมาแบบนี้ได้อ่ะไม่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 มีปัญหาเลย
เออเออเอา คือถ้าใครอยากจะทำนะครับ
ใช่
คือคือจะบอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะ
ครับ
เพราะว่าโมไอโมเนี่ย
มันคนละโมกันใช่
มันคนละโมกัน แล้วก็ layup ก็คนละ layup แต่ว่า
ใช่ครับ
เราจะทำให้มันแบบใกล้เคียงที่สุดนะ คือพี่ว่าสิ่งที่ทำให้ feel ต่างอ่ะคือเรื่องเรื่องเรื่องที่ท้ายด้ามด้วยแหละที่มันใส่ซิลิโคนเข้าไป
ใช่ครับที่มีซิลิโคนอืม
เออแล้วมันทำให้ตื้อนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยมันก็คือกราไฟต์เพียงแต่ว่าโอเคมันมีจุดที่มันแบบ ตรงนี้มันคอมันจะอ่อน แล้วหัวมันจะแข็ง
ครับ
stiff นะครับแต่ว่าตีแล้วไม่รู้สึกว่ามันสะบัดหรือมันแบบสะท้านนะครับ
ซิฟใช่ ใช่สถานน้อย
อ่ะ
อืม
ตัวต่อมา
ครับ
คู่เทียบอ่ะ
อ่ะคือเจ้า นี่ใช่ไหม Gravity โอเค
เจ้าเนี้ย อ่ะโอเคสำหรับคนที่ไม่มีเงิน
ครับ
<laughs> มากพอจะซื้อ Pro Stock
<laughs> ไป ไปหา Pro Stock อ่า
อันนี้ใกล้เคียงเว้ย อันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกัน คือไม่คิดว่า Gravity เอ็ม พี แอล ที่ทุกคนมองข้ามเอ้ย Gravity แล้วทีมหรือ
เอ็ม พี แอล
เออ เอ็ม พี แอลที่ทุกคนมองข้ามนะ
อ่า
คือมันเป็นไม้เด็กใช่ป่ะ ไม้เด็กแข่ง
คือเป็นอ่าเด็กแข่งเด็กเด็กเยาวชนสิบสิบสองอะไรเงี้ย
อ่าเด็ก ใช่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ควรใช้นะ
ครับ
เอาจริงๆเพราะมันมันต้องมีแรงระดับหนึ่ง
อ๋อจริง แต่น้อยนะส่วนใหญ่ถ้าจะเห็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง
เออ ยกเว้นนะ
อ่ะ
customize ให้ได้แบบนี้
ใช่
customize อะไรบ้าง
customize อะไรบ้างนะครับข้อแรกมี
อ่า
grip หนังนะครับ
อ่า
สองถ่วงด้ามมีซิลิโคน นะครับ
ถ่วงด้ามอีกแล้ว
ใช่อ่าแล้วก็มีใต้ตะไคร่นะครับแล้วก็สามกับเก้านาฬิกาคือจริงๆแทบจะครบทุกชุดเอ่อประมาณประมาณห้าถึงหกกรัมนะครับ
อ่าซิลิ ใต้ใต้ bumper เท่าไหร่ ครับ แล้วก็ตรงนี้อีก
ครับ
อ่ะเอาง่ายๆแถบละหนึ่ง
ใช่ตรงนี้ประมาณสามถึงสี่กรัมโดยประมาณ
แถบละหนึ่งกรัมอ่ะ
ใช่
สี่แถบก็ก็สี่กรัมตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่
นิ่งมากเอ้ยแต่ว่าถามว่านิ่งเท่ากับ
อืม
Sinner เปล่า
ไม่เท่า
ไม่เท่านะ เพราะว่า Sinner
น้ำหนักน้อยกว่า
Sinner frame หนากว่า
ใช่
ใช่ป่ะ มันก็ได้เรื่องเรื่องนั้น
ใช่
แต่ feel มันใกล้เคียงอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณ มันพุ่งออกไปแม่งใกล้กันมากเลยนะ
ใช่
นี่ว่าแบบ เก้าสิบ คือถ้าใครอยากได้ feel แบบ Sinner นะ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะซื้อไหวอ่ะ Sinner ไม้หนึ่งก็ สองหมื่น up อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เนี่ยแหละเอาตัวนี้ไปใช้แทนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสเปค เดิมเนี่ย
สองร้อยแปดสิบ
เบาๆสองร้อยแปดสิบห้า ทำอะไรได้อีกเยอะเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ layup จะบอกว่า layup เนี้ยแม่งเหมือน layup Pro Stock มากๆอ่ะ
ของปีนี้เขาทำดีนะ Gravity
เออพี่ว่าพี่ว่า
ผมว่า
ปีนี้แบบคือคือคือเราลองทัวร์มานะ ลองโปรมา
โปรอ่า
แต่วันเนี้ย มาลอง เอ็ม พี แอล ซึ่งก็เป็นเป็นครั้งที่สองมั้งครั้งแรกนี่รู้สึกไม่ประทับใจเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่พอถ่วงจนสามร้อย
อืม
กว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้แม่งแบบ
ครับ
เจ๋งว่ะแม่งดีกว่าไอ้ทุก เอ็ม พี ที่มันทำมาสำเร็จรูปอีก
ตัวเดิมๆสองเก้าห้าอ่า
เออหรือเอาเอาง่ายๆดีกว่าทัวร์ที่ชอบมากกว่าทัวร์
อ่า โอเค
นะโอเคใครอยากได้แบบนี้นะมาหานนท์ที่เอาพายนะ
ได้ครับ
ตัวสุดท้ายนี่ถ้าไม่อยาก คุย <laughs> ไม่ต้องลึก
<laughs> คือพี่แซมไม่ยุ่งเลยแหละตัวเนี้ยไม่ยุ่งเลยใช่
เออไม่ยุ่งเลย อ่ะ แล้วก็มันมันมันก็มันก็ถือว่าสเปคมันได้แหละสเปคมันขึ้นมามันก็ตีง่ายดีแต่ว่ามันไม่มันไม่มี
คือ นะฮะ ครับ อืม
feel แบบ Pro Stock ที่
อ่าใช่
ที่ Gravity มันให้
อ่า
เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ไม้มันกลวง ต้องการให้ไม้มันเบาต้องการให้ไม้มันมันแบบมัน
ครับ มันมีความเด้งอ่ะ
เออไม้มัน
power
แต่พี่ว่ามันก็ไม่ได้
นะฮะ
power เยอะนะ
ใช่มันก็ยัง control ดีนะ
เหมือนกับบอลมันไปไม่ลึก
อืม ครับ
ทั้งนั้นที่เราตีแรงอะแต่ว่ามันมันอาจจะโอเคมันอาจจะว่าเหมาะกับเล่นคู่มากกว่าที่แบบ
ครับ อืมครับ
เอาไว้แบบระยะ volley สั้นๆเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใกล้ๆ นะฮะครับ
ก็ผมพี่ก็เลยมองข้ามตัวนั้นไปแต่ว่า
อืม ครับ
happy ที่สุดคืออันนี้
อืม
นะครับก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ใครอยากได้สเปคแบบนี้สเปคแบบที่นนท์ทำเนี่ยก็อาจจะแวะมาลองได้นะหรือว่าถ้านนท์เขาอยู่แล้วก็ถ้าอยากจะทำก็เนี่ยนนท์เขาก็รับนะครับ
อืม ครับ
ใช้เวลาทำนานไหม
เอ่อทำนานไหมก็ไม่เกินชั่วโมงนะ
โอ้โห
รวมขึ้นองค์ขึ้นเอ็นผมก็ว่าผมน่าจะเรียบร้อย
นี่นี่ถ้าให้ customizer ระดับโลกทำ
<laughs>
ใช้เวลายาวนานนะ
เป็นวันใช่ไหมฮะ
เออ ต้องมีคิวต้องมีอะไรนี่มัน
อ่า
มันทำหนึ่งชั่วโมงเสร็จขึ้นเอ็นอีก
ครับ เหมือนเป็นสูตรสำเร็จแล้วผมผมคิดไว้แล้ว
ยี่สิบนาทีเออ ใช่ไม่เกินสองชั่วโมงได้ทุกอย่างครบ
อ่า โอเค
ถ้าไม้มีของถ้ามีของอ่ะเออ
ครับ ครับ
นะ
อืม
โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบคุณนนท์มากนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหัน้า
ได้ขอบคุณคร บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ